สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะโมจะมารีวิวกังหันมือดึง
กังหันมือดึง เออ อันนี้เป็นคล้ายๆโยโย่
เมื่อกี้นะโมพูดผิดนะโมพูดว่ากังหันมือบึง
<laughs> อันนี้เหมือนโยโย่แต่ว่ามันเป็น เป็นคล้ายๆกังหัน
มีไฟ มีไฟอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช้เชือกดึง แล้วก็มีไฟเขาบอกว่ามีไฟด้วย
แล้วแล้วอันไหนยาว สีแดงยาวใช่ไหม
เท่ากันครับ เท่ากันเลย สองอัน
แล้ว แล้วทำไมมันต้องมีสองจุด
เชือกไง อันเนี้ย ห่วงเอาไว้ใส่นิ้วเหมือนแหวนอะ สองข้าง สองมือ แล้วก็ดึงเหมือนโยโย่ แล้วมันก็จะหมุน อ่า แต่ว่ามันก็จะยากนิดนึงนะ ตอนที่เล่นอ่ะ มันอาจจะหมุนได้หมุนไม่ได้เหมือนโยโย่อ่ะ บางทีก็เล่นได้เล่นไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวต้องมาลองดูครับ นี่นะ มันก็เป็นแค่เชือกร้อยแล้วก็มีหูสองข้างแบบนี้ เป็นเหมือนแหวน แล้วก็น้ำโมทำงี้นะ อ่า ทำงี้ ทำงี้ อ่า แล้วมันจะพันกันเป็นเกลียวใช่ไหม เราก็ดึง ดึง ปล่อย ดึงปล่อยเหมือนโยโย่เห็นไหมอ่า ได้แล้วได้ ดึงปล่อย ดึงปล่อย ไม่ต้อง ไม่ต้องหมุนแล้ว ดึงทีเดียว อ่ะ ปล่อย ดึงปล่อย ดูพ่อนะ ดึงแล้วก็ผ่อน ดึงแล้วก็ผ่อน อ่า อ่ะ ลองใหม่ ลองใหม่ น้ำโมลองหมุนใหม่ จับอีกข้างหนึ่ง
พูดให้หน่อยได้ไหม
จับอีกข้างหนึ่ง จับอีกข้างหนึ่ง เอานิ้วใส่ไว้ นิ้วใส่ไว้ นิ้วใส่ไว้ อ่ะ นิ้วอะไรก็ได้ ทำเกี่ยวไว้อย่างนี้ อ่ะ เกี่ยวไว้ เกี่ยวไว้อย่างนี้ อ่ะ คล้องไว้ ดึงไว้นะ อันนี้ไว้ตรงกลาง นี่นะ คล้อง คล้อง คล้องให้แน่น คล้องให้แน่นนะ
ทำเองได้ไหม
อย่า อย่า อย่าหดเข้ามาเยอะ ดึงแค่ตึงๆ อ่ะ อ่ะ อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว อ่า เหมือนโยโย่ไหม อ่า เห็นไหม นี่เล่นได้แล้วเห็นไหม คล้ายๆโยโย่ ใช้ทักษะนิดหน่อย อ่า
ไม่เสียงลมหายใจเลย
อืม มันหมุนเร็วไง อ่าอ่าหมุนปุ๊บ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 อ่ะ เดี๋ยวโดนหน้าตัวเอง ดึงอ่าปล่อย ดึง ผ่อน ดึงแล้วก็ผ่อน เหมือนแกว่งชิงช้า เหมือนแกว่งชิงช้า ดึงอ่า ดึงแล้วก็ค่อยๆหย่อนนิดนึง อ่าใช่ถูกต้อง ถูกต้อง เก่งมาก เอ้ยทำได้ไวอ่ะ เข้าใจแล้วทำได้ไวเลยเห็นไหม นี่ของเล่นยุคเก้าสิบอ่า อ้าว อ้าวโอ้เก่งมากเก่งมาก นี่เรียนรู้ไวมาก
มันยิงปืนแหละ
<laughs> ดึงฮึบ อ่า อ่า พอเราดึงปุ๊บมันจะหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมมันจะหมุนหมุนตรงกันข้ามกัน โอ้ ไวมากเลยไหมเล่นได้แล้ว นี่ นี่ นี่สนุกไหม
ว้าว
<laughs> หลุดเลย เริ่ม โอ้โห เดี๋ยวโดนหน้าตัวเองวะเนี่ย อ้าว อ้าว
จะเริ่มแล้ว
อ่าอ่าปุ๊บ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 โอ้โอ้อ้าวดึง อ่า ดึงแล้วผ่อน เกลียวมันน้อยไป เกลียวมันน้อยไป อ่า โอเค อ้าว
นอนกัน
อ่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว โย อ่า พอบ้าง มันไม่เท่ากันเนี่ยมันก็เลย ต้องผูกใหม่
จะทำให้ เกี่ยวเยอะ
ว้าย หลุดแล้ว ผูกไม่แน่น นี่เล่นได้คล่องเลยแป๊บเดียว เนี่ยเด็กๆหัดง่าย
บุญแล้ว วาย พ่อดู
ว้ายของพ่อไม่ค่อยหมุนเลย เชือกของพ่อมันไอ้นี่ มันตึงเส้นหนึ่งนะ อืมมันต้องตึงทั้งสองเส้นน่ะถ้าเกิดมันตึงเส้นเดียวแล้วมันจะหมุนแกว่ง เนี่ยถ้ามันตึงเท่ากันมันจะหมุนพอดีนะมันจะไม่แกว่ง
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
สวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
ครับ